ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโทมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี สวัสดีครับพบกับผมโทมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ วันก่อนผม ได้รับเชิญไปขึ้นเวทีนะครับ เวทีนี้ชื่อว่า Digital SME 2022 นะครับก็จัดโดย Digital Tips นะครับ Digital Tips ก็เป็นเพจของน้องทิปนะครับแล้วก็น้องเจมส์นะครับ เป็นงานจะเรียกว่าเป็นงานชุมนุมชาว SME ที่ต้องการที่จะโกในเรื่องของดิจิทัลแห่งปีก็ว่าได้ speaker เนี่ยโอ้โหหลายสิบท่านแล้วก็ระดับแนวหน้าของประเทศทั้งนั้นผมเองก็เป็นหนึ่งใน speaker ด้วยนะครับก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่รู้สึกอยากไปมากแล้วก็โชคดีมากนะครับเพราะว่าก็ได้เจอกับ พี่ๆน้องๆ speaker ที่เราปกติเราจะเจอกันแค่บางทีผ่านหน้าจอออนไลน์บ้างเห็นกันอยู่บนสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆบ้างแต่โอกาสจะมาเจอกันแบบรวมๆเยอะๆแบบนี้แล้วก็มีโอกาสถ่ายรูปรวมทักทายสนุกสนานเฮฮาเนี่ยมันปีหนึ่งไม่ได้บ่อย <laughs> มันก็จะมีงานอย่างเงี้ยนะครับ งาน2งานท่านเอง Digital Tips นะฮะเป็นหนึ่งในผู้จัดงานที่ พอจัดงานแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนพลาดไม่ได้หัวข้อที่ผม รับผิดชอบนะฮะ เขาแอดไซน์มาว่าเป็นหัวข้อที่ชื่อว่ากับดักของการ transform ธุรกิจที่ผู้ประกอบการต้องรู้ตอนที่ทางทีมงานเขาติดต่อผมมานะครับแล้วก็จริงๆก็ตัวน้องทิพย์เองนะติดต่อมาก็บอกว่าเนี่ยอยากให้คุยเรื่องการ transform มันก็เข้ากับหนังสือของผมพอดีนะฮะเพราะว่าตอนนี้หนังสือผมเล่มใหม่ออกมาชื่อว่าทะยาน transform ก็เป็นในว่าด้วยเล่าเรื่องของการ transform ทั้งองค์กรของตัวเองแล้วก็เอาวิธีคิดเนี่ย มาบอกเล่า90นะครับให้กับคนที่ทำ บริษัทหรือว่าจะเป็นพนักงานเองหรือเป็นคนที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรืออยากที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะครับแต่ว่าใน session ของการพูดเนี่ยคือเนื่องจากว่า speaker เยอะแล้วเขาจัดงานวันเดียวเนี่ย1 session เนี่ยมันจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ต้องคัดเอาเนื้อฮะเนื้อเน้นๆจริงๆที่จะเอาไปพูดให้ฟังนะครับ ผม ทำไปหลายหัวข้อเหมือนกันวันนี้ก็เลยอยากจะ EP นี้นะฮะอยากจะเอาบางหัวข้อเนี่ยมาขยี้ต่อ กับดักของการ transform นะฮะถ้าพูดว่ากันไปนี่จริงๆต้องพูดเรื่องการ transform นี่ต้องพูดกันเป็นชั่วโมงนะฮะหนังสือผมเขียนเนี่ยผมเขียนต้นฉบับอยู่2ปี เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้องค์ประกอบของการ transform นี่มันโอ้โหจักรวาลมันกว้างใหญ่มาก แต่ถ้าเลือก หัวข้อแรกเลยนะครับ ที่ถ้าคุณอยากจะ transform ไม่ว่าจะแผนกของคุณ หรือในบริษัทของคุณหรือที่ไหนก็ตามนะครับ อย่าลืม นะฮะ เวลาทำเนี่ยเรามักจะนึกถึงฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ใช่ไหมฮะ มีเครื่องคอมพิวเตอร์เราต้องอัปเกรดระบบคอมพิวเตอร์ใหม่ไหมต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะครับ กับเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับเราต้อง ลงระบบ ERP ไหมเราต้องไปใช้ cloud ไหม นะครับระบบบัญชีเราต้องปรับเปลี่ยนไหมนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คือสิ่งที่เรียกว่า MindWare ครับที่ผมเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์เนี่ยมันเป็นของตายของตายคืออะไรครับฮาร์ดแวร์เนี่ยมันก็ทำงานตามคำสั่งนะครับ แล้วก็มีอายุการใช้งานของมันถูกไหมครับเครื่องคอมเครื่องนึงนะฮะถ้าเอาแบบใช้ไปสัก3ปีก็อาจจะเริ่มตกรุ่นแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่นะ แต่มันก็ทำงานได้ตามสั่งของเราอะถูกไหมครับเปิดเครื่องมาคุณ กดใส่ฟังก์ชันอะไรไปมันก็ทำตามนั้นแต่เครื่องคอมเฉยๆมันก็คงทำงานไม่ได้ก็ต้องมีซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์มันก็ตามที่เราสั่งเข้าไปเหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นคำสั่ง if then else อย่างเงี้ย นี่ภาษา basic แบบง่ายๆนะคุณใส่คำสั่งอะไรเข้าไปมันก็จะเป็นตามนั้นอาจจะโดนไวรัสบ้างอาจจะมีเพี้ยนมีเอ๋อบ้างกดแก้ไปปั๊บแก้ไปมันก็กลับมาทำงานได้ตามเดิมนี่มันคือของตายนะครับคุณสั่งมันเป็นยังไงมันก็ทำแบบนั้น แต่ จุดหลักของการ transform เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่2ตัวนี้ครับฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เนี่ย ยุคนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีเงินเยอะๆถึงจะ transform ทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ได้นะครับเพราะมันมีระบบเช่าใช้มีระบบนะฮะ ไปใช้บนคลาวด์เยอะแยะเลยครับที่ทำให้คุณไม่ต้องลงทุนเยอะๆเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่บอกลงทุนซอฟต์แวร์ที่เป็น ERP ทีนี่ว่ากันเป็น10ล้านนะครับสมัยนี้นี่เช่าใช้นะจ่ายเป็น per user นี่คนหนึ่งหลักพันเท่านั้นเองมันเปิดกว้างแล้วครับแม้แต่ SME เล็กๆก็จ่ายได้ แต่ทำไมผมถึงบอกว่าต้องอย่าลืม MindWare MindWare นี่คือจิตใจฮะ MIND MindWare MindWare แตกต่างกับฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ตรงไหน ฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ผมบอกไปเป็นของตายนะสั่งมันยังไงมันก็ทำแบบนั้นแต่ MindWare เนี่ยครับแตกต่างอย่างมาก MindWare เป็นของเป็นครับ คนเราเนี่ยนะครับจิตใจคนเราเนี่ยมันมีวันที่ใจฟูใจแฟบนะครับ ฟังคำสั่งอันเดียวกันแท้ๆนะฮะฟัง ข้อความนะจากทางผู้บริหารหรือหัวหน้าข้อความเดียวกันแท้ๆบางคนฮึกเหิมบางคนหมดแรง บางทีบางทีมเนี่ยนะฮะสมัครสมานสามัคคีกันเป็นอย่างดีวันนี้พรุ่งนี้พูดไม่ถูกใจกันประโยคเดียวทีมพังก็มีนะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ วันนี้ดีๆอยู่พรุ่งนี้มีปัญหาซะแล้วนะครับ แล้วก็คนเราเนี่ยนะฮะมันมีวันที่ฮึกเหิมมากๆเลยกับวันที่รู้สึกว่า ไม่มีกำลังใจไม่มีแรงอยากจะทำเลยมันขึ้นขึ้นลงลงครับ แล้วก็ความใจสู้นะฮะของแต่ละคนเนี่ยมันมีไม่เท่ากันการที่คุณจะ transform หรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ย มันใช้วิธีหรือกำลังทำแบบเดิมๆมันไม่ได้ มันต้องใช้พลังงานมันต้อง put effort นะครับ effort คือนะครับจะแรงจะกำลังกายกำลังใจนะฮะนี่คือคำว่า effort เนี่ยนะฮะความอุตสาหะว่างั้นเถอะเข้าไปมากกว่าปกติ การจะทำแบบนั้นได้เนี่ย อย่างแรกเลยเนี่ยใจมันต้องได้ โดยเฉพาะการ transform บริษัทเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ให้คนไปยกอิฐหินปูนทรายฮะ มันเป็นการต้องไปปรับระบบ ไปปรับ flow การทำงาน ไปปรับความเข้าใจนะครับ ไปปรับกลยุทธ์ พวกนี้ไม่ได้ใช้แรงกายนะครับ ใช้แรงใจเป็นหลักทางนั้นเลยครับ ต้องเริ่มจากความเชื่อก่อนด้วย เชื่อว่า transform แล้วดี ดีกับตัวฉัน ดีกับแผนก ดีกับองค์กรโดยรวม ดีกับเพื่อนที่นั่งข้างๆฉัน พวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะกดปุ่มนะครับ หรือว่าใส่ข้อมูลอะไรไปแล้วนะกด enter ปึ้ง แล้วมันทำตามแบบนั้นได้เลย ถ้า ผู้บริหารอยากที่จะ transform อะไรบางอย่าง แล้วกระโดดข้าม MindWare ไปเลย ไปที่ฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ แล้วกะว่า MindWare มันจะต้องปรับตามนั้น นี่คือกับดักอันใหญ่หลวงมากนะครับ คุณลงทุนกับฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์มหาศาลเนี่ย สุดท้ายไอ้ MindWare นี่แหละ มันจะกลายเป็นคอขวดขนาดใหญ่ ที่ทำให้ว่าคุณลงทุนไปนะฮะไอ้ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ก็กลายเป็นอนุสาวรีย์ตั้งอยู่แบบนั้นแหละ ไม่มีคนที่จะไปใช้งานได้อย่างเต็มศักยภาพ ตามราคาที่เราซื้อมันมา ซอฟต์แวร์ดีๆนะฮะก็ คนเอาข้อมูลผิดๆเข้าไปใส่หรือไปใส่แล้วก็มันผิดขั้นผิดตอนเนี่ย ข้อมูลสุดท้าย report สุดท้ายที่ได้ออกมาก็เป็นขยะอันหนึ่ง ยิ่งทำให้เสียเวลามากขึ้น ไม่ได้อะไรกลับมาเลย แย่เสียยิ่งกว่าระบบเดิมตั้งแต่ก่อนที่จะ transform ซะอีก นี่คือกับดักหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ที่ครับ พอทำ transformation ในองค์กรของตัวเอง แล้วลืมเรื่องพวกนี้กระโดดข้ามไปที่ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เลย แล้วสุดท้าย ไม่สามารถที่จะ transform ได้อย่างที่มันควรจะเป็น แต่แน่นอนในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับไอ้คำว่า MindWare เนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราเป็นผู้บริหารเนี่ยต้องแคร์ทุกคนนะครับคำว่าการอย่าลืม MindWare คือเราต้องเข้าใจก่อน เมื่อเราเข้าใจครับ เราจะสามารถเลือกเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์ และทำให้การ transform นั้นเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพได้ บางคนเนี่ย MindWare ของเขาทำงานแบบ มีปัญหา malfunction นะ malfunction นี่ M A L F U N C T I O N นะฮะก็คือทำงานแบบว่าเพี้ยนๆนะฮะคือเหมือนเครื่องมันเสีย ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า malfunction คือคิดอะไรก็เป็นแง่ลบไปหมดเลยนะครับคิดอะไรก็ไม่ได้หรอกนะพวกนี้เนี่ย คุณก็ไม่สามารถที่จะ แคร์ทุกคน นะฮะเขาบอกไม่ได้ก็ต้องคิดถึงเขาด้วยนะว่าเขาไม่ได้ เอาแบบนั้นมาเนี่ยเราเนี่ยตัวผู้บริหารคุณเองจะ malfunction ไปด้วยนะฮะคือ เครื่อง MindWare ของคุณเนี่ยมันจะเพี้ยนเครื่องมันจะพังไปด้วย เราต้องเลือกเฉพาะสิ่งที่มันมีประโยชน์ และมันทำให้การ transform เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ อาจจะต้องเลือกคนที่เขามีใจมี MindWare ที่มันมีความพร้อม สร้างให้เขามาเป็นตัวอย่าง สร้าง role model ขึ้นมา ให้เขาช่วยในการสื่อสาร แล้วค่อยๆปรับนะฮะ MindWare ที่มันเพี้ยนๆแล้วก็ malfunction หรือมีปัญหาอยู่ นะแต่ถ้าคุณเหมารวมครับ ทุกคน มันมี MindWare เหมือนกันแน่นอนนะเราทำขนาดนี้แล้วเราสื่อสารไปขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่เข้าใจเป็นไปไม่ได้แน่นอน ก็จะเอาแบบนี้ไม่ทำไม่ได้ ไม่ทำก็ไล่ออกเลย เนี่ยแหละครับ คือการลืมไปว่าในบริษัทมันมีสิ่งที่เรียกว่า MindWare อยู่ด้วยนะครับ อาจจะใช้การ พูดคุยนะครับ พูดคุยเนี่ยก็มีเทคนิคที่ผมเคยพูดไปใน EP ก่อนๆนะครับ ก็คือ SLM Skip Level Meeting ครับ แทนที่จะต้องคุยกับหัวหน้านะผู้บริหารอย่างเดียวเนี่ยลงไปคุยกับพนักงานระดับปฏิบัติการเลยก็ได้ เพื่อให้เข้าใจว่า MindWare ของเขาเนี่ยกำลังทำงานยังไงอยู่ อาจจะท้อถอยซะจนรู้สึกว่าไม่มีอะไรเป็นไปได้เลย เราก็จะได้แก้ถูกครับ คนเราเวลามันท้อถอย แต่มันไม่ออกไปไหนเนี่ยนะฮะเชื่อผมครับ มันมีปัญหาไม่กี่อย่างแหละครับ ที่มันทำให้เขารู้สึกแบบนั้น ถ้ามันมีปัญหาเยอะมากนะครับ แล้วเขาโอ้โห มันทำอะไรมันก็มีปัญหาไปหมดในสายตาของเขานะเขาไม่อยู่ไปนานแล้วครับ ที่เขายังอยู่เนี่ย เพราะเขามีความหวังว่า สักวันในปัญหาเนี่ยมันจะถูกแก้ไขได้ นั้นถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจ MindWare ที่มันกำลังวิ่งอยู่ในองค์กรของคุณ แล้วคุณค่อยๆไปแก้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดเนี่ย คุณได้หลายเด้งมากครับ อย่างแรกเนี่ย คุณจะเป็นการสร้างตัวอย่างที่ดี ให้คนอื่นเห็นฮะว่านี่ไง ถ้าคุณทำงานร่วมกับฉัน ฉันหมายถึงตัวคุณเนี่ยนะฮะในฐานะผู้บริหารเนี่ย ฉันจะช่วยคุณแก้ปัญหา คนที่ได้ประโยชน์ไปเต็มๆก็คือตัวคุณ คุณจะสร้าง ลูกน้องเหล่านี้ครับ ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการขึ้นมาให้เขาเห็นเป็นตัวอย่าง เขาจะช่วยคุณในการสื่อสาร คนอื่นเห็นก็จะอยากได้บ้างครับ จะให้ความร่วมมือคุณมากขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับ การ transform มันทำงานแบบนี้ มันไม่ได้เกิดจากการที่เป็นผู้บริหารแล้วไปกดสวิตช์นะสั่งทุกคนว่าจะเอาแบบนี้ แล้วมันวันพรุ่งนี้นะฮะนอนวันนี้คืนนี้เข้านอนพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วได้เลย MindWare ถ้าไม่เข้าใจ จะเป็นคอขวดอันใหญ่หลวงมากครับ ที่ทำให้ฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์เนี่ยทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ และสุดท้าย กลยุทธ์ครับ องค์กรเนี่ยมันจะชนะไม่ใช่ด้วยการลงทุนในฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ครับ มันชนะด้วยกลยุทธ์ครับ กลยุทธ์ที่ดีจะออกมาได้ต้องเกิดจากความพร้อมของสภาพจิตใจของคนทำงานก่อน ความพร้อมของสภาพจิตใจเมื่อมีความพร้อมมากๆ จะมี ความคิดสร้างสรรค์สูงมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีความคิดสร้างสรรค์สูง กลยุทธ์ต่างๆ ก็จะถูกพัฒนาออกมา อย่างที่คุณจะคาดไม่ถึง นะครับ บางเรื่องเนี่ยเส้นผมบังภูเขาเลยครับ คุณไม่คิดเลยว่าโอ้เรื่องนี้มันช่วยคุณลดต้นทุนไปได้ขนาดนี้ เรื่องนี้มันช่วยคุณ ลดขั้นตอนที่มันจำเป็นออกไปจากบริษัทได้มากขนาดนี้ ซึ่งตัวคุณในฐานะผู้บริหารนะครับ เรื่องพวกนี้เส้นผมบังภูเขามาก เดินผ่านทุกวัน ตั้งไม่รู้กี่ปียังไม่รู้เลยว่าเนี่ยมันแก้ได้ด้วยวิธีแบบนี้ แต่พอคนในแผนกเนี่ยเขามี creativity มีความคิดสร้างสรรค์สูงๆเนี่ยแล้วเขาช่วยคุณคิดแล้วเขากล้าพูด เพราะว่าคุณไปช่วยจัดการไอ้ MindWare ที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยให้มันสามารถที่จะนะเหมือนระบบปฏิบัติการเนี่ยมันกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย นะครับคำสั่งต่างๆหรือประสิทธิภาพมันจะวิ่งมาโอ้โหยิ่งกว่าซอฟต์แวร์ในระบบควอนตัมเนี่ยซ้ำเพราะว่าซอฟต์แวร์แบบควอนตัมคอมพิวเตอร์นี่ยังบางทีสู้สมองมนุษย์ไม่ได้นะครับเพราะว่ามนุษย์ทำงานกับมนุษย์นี่จะเอาควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ไหนจะมา เข้าใจได้หมดมันไม่มีฮะควอนตัมคอมพิวเตอร์อาจจะเก่งบนกระดานหมากรุกนะฮะ กระดานหมากล้อมอะไรที่มันแบบถูก fix กรรมวิธีไว้แต่คนเนี่ยโห เอาควอนตัมมานี่ผมว่าอาจจะลำบาก <laughs> คือไม่รู้หรอกว่าวันนี้ครับ โอ้ ทุกอย่างโอเคหมดเลยกลับบ้านไปทะเลาะกับแฟนพรุ่งนี้มาเป็นอีกคนหนึ่งโอ้โหควอนตัมคอมพิวเตอร์ยังไม่รู้เรื่องเลยครับ นั่นแหละครับ มันถึงจำเป็นที่จะต้องเข้าใจ MindWare ให้ดีพอเราตั้งต้นตรงนี้ได้ดีเนี่ยฮะวัฒนธรรมที่ดีมันจะเกิดขึ้นตามมา แล้วเวลาเราทำ transformation เนี่ยใจของคนมันจะเปิดครับพอใจเปิดคุณจะเอาความคิด คุณจะเอาความคิดริเริ่มคุณจะเอาซอฟต์แวร์อะไรใหม่ๆใส่เข้าไปเนี่ย คนมันจะช่วยคุณฮะ ทีมงานเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญเลยที่ช่วยทำให้การ transform องค์กรของคุณเนี่ย มันสำเร็จขึ้น นะฮะ ทีละเล็กทีละน้อยในแต่ละวันแต่ละวันการ transform ไม่ใช่อย่างที่ผมบอกไปนะครับย้ำนะฮะ transform ไม่ใช่ลงทุนใหญ่ๆนะฮะแล้วเข้านอนปั๊บพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเดินเข้าไปในออฟฟิศปั๊บโอ้โห transform เสร็จเรียบร้อยเลยไม่ใช่นะครับ มันเกิดจากการทำทีละเล็กทีละน้อยทำไปทีละนิดทุกวันทุกวันทุกวันติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนานมากพอจนองค์กรถูกเปลี่ยนความคิดคนถูกเปลี่ยนกระบวนการต่างๆถูกเปลี่ยนไป จน สามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งเอาชนะความท้าทายในตลาดได้นี่คือการ transform ครับหัวใจมันอยู่ตรงนี้ แล้วใจกลางของหัวใจก็คือสิ่งที่เรียกว่า MindWare ก็ฝากเอาไว้นะครับคุณผู้ฟังหลายท่านก็คงอยากที่จะพยายามทำ transformation อยู่ไม่ว่ากับตัวเอง ในครอบครัว ในแผนก หรือในองค์กรที่ตัวเองทำงานอยู่ ยิ่งคุณผู้ฟังสามารถจัดการกับ MindWare ได้ดีเท่าไหร่ ภาวะผู้นำในตัวของคุณผู้ฟังเองจะยิ่งถูกพัฒนามากขึ้นเท่านั้น คุณจะอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ดีคุณจะอยู่ท่ามกลางทีมงานที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจได้ ในทางตรงกันข้ามครับยิ่งคุณมองข้าม MindWare เท่าไหร่ คุณจะยิ่งรู้สึกว่ามันมี headwind หรือลมต้าน ที่คุณอยากจะพาไอเรือ ลำเนี้ยพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยมันกลับถูกต้านไม่ว่าจะเป็นจากลมจากคลื่นต่างๆทำไมมันยากจังเลย บางเรื่องครับ แก้ด้วยวิธีการแบบง่ายๆอย่างเส้นผมบังภูเขาแบบที่ผมว่า การทำอะไร ที่เรียกว่ากลยุทธ์เนี่ยนะครับ คือต้องทำน้อยแต่ได้มาก ทำแล้วก้าวกระโดดทำแล้วเกิดผล ที่มันสามารถชิ่งต่อเป็นโดมิโนทำให้เราสามารถชนะไปได้เรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่เรียกว่ากลยุทธ์ กลยุทธ์ที่ดีเริ่มจากภายในก่อนครับไม่ใช่เริ่มจากภายนอก ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี